มาดูตัวอย่างชีวิตจริงนะฮะ ของชนชั้นกลางเงินเดือน 15,000 ไม่ต้องหาที่ไหนไกลครับเจ้าหน้าที่สภาที่บรรจุมาใหม่ๆนะฮะหรือว่าผู้ช่วยสสนะฮะหรือว่าพนักงานที่ต้องเข้ามาทำงานเนี่ยเอาตัวอย่างของสภาเราเนี่ยครับ ขาไปนะฮะ ต้องเน้นตรงเวลาเพราะต้องมาถึงสภา 8:30 นนะฮะสมมุติบ้านอยู่อ่อนนุช46มาสภาเนี่ยเขาต้องตื่น 6 โมง ออกจากบ้านก่อน 6:45 นนะฮะ ต้องเสียเวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงใช้เงิน107บาทสำหรับเป็นค่าโดยสารนะฮะ เดินออกจากบ้านมาขึ้น2แถวนะครับเพราะรถเมล์มันห่วยนะฮะนานๆมาคันหนึ่งนะครับ แทร็กก็ไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมานะฮะก็เลยต้องขึ้น2แถวครับเพราะมาบ่อยหน่อยเสีย9บาทนะฮะมาต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ BTS จากอ่อนนุชนะฮะมาหมอชิด44บาท แล้วก็เดินทางมาต่อรถไฟสายสีน้ำเงินนะฮะ MRT สวนจตุจักรนะฮะถึงบางโพอีก24บาทท่านประธานเห็นอะไรไหมครับกทมอยากเรียกหมอชิดนะฮะแต่รฟมอยากเรียกสวนจตุจักรขนาดชื่อเนี่ยครับ ขนาดชื่อยังไม่ตรงกันเลยมันคือจุดเดียวกันนะฮะต่างชาติมาก็งงนะฮะ มันทำอย่างนี้กันได้ไงฮะแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นนะฮะคือมันแพงเพราะว่าต้องมาจ่ายค่าแรกเข้าใหม่ครับ คือไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอ่ะเจรจาแบ่งเค้กเป็นสายๆนะฮะสายสีเขียวก็ต่อรองกับเจ้าหนึ่งสายสีน้ำเงินก็ไปต่อรองเจ้าหนึ่งคิดเป็นท่อนๆคือจริงๆการเดินทางสายสีเขียว8สถานีมันควรจะต้องราคาเท่ากับสายสีเขียว4สถานีและต่อสีน้ำเงินอีก4สถานีเป็นต้นนะฮะแต่เนี่ยไปคิดเขานะฮะอย่างสายสีน้ำเงินก็คิดค่าแรกเข้า14บาทแล้วค่าต่อกิโลอีก 2.5 บาทต่อกิโลเมตร สุดท้ายนะฮะเพื่อให้มาสภาทันก็ต้องไปต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รถเมล์จะมานะฮะขึ้นจาก MRT บางโพมาสภาเนี่ยบางวันก็จ่าย20บาทบางวันก็30บาทบางวันก็40บาทแล้วแต่ดวงครับ แล้วก็อยู่ที่ว่ามอเตอร์ไซค์มาจอดลงจุดไหนนะฮะเอาคิดคร่าวๆนะ30บาทก็รวมเป็น107บาทนะฮะเพื่อมาถึงสภา 8:30 นเนี่ยแหละฮะชีวิตจริงต้องคิดจากต้นทางไปปลายทางไม่ใช่แค่จากสถานีรถไฟฟ้าไปอีกสถานีหนึ่ง ผมย้ำนะครับไม่ใช่แค่จากสถานีรถไฟฟ้าไปอีกสถานีหนึ่งต้องคิดจากต้นทางไปปลายทางคิดจากบ้านไปที่ทำงาน ขากลับคล้ายๆกันครับแต่ว่าเน้นราคาถูกครับเพราะว่าเงินเดือนแค่ 15,000 ฮะ เดินทางจากสภาไปอ่อนนุชนะฮะเลิกงานก็ 4:30 นนะครับแต่กว่าจะได้กลับจริงก็ต้องรอให้สภาเลิกก่อนเนี่ยปกติก็ประมาณ 6 โมงถ้าท่านประธานไม่รีบปิดหนีนะฮะหรือว่าไม่เกิดวิกฤตการณ์สภาล่มเนี่ยนะฮะ นั้นเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครึ่งนะฮะใช้ค่าใช้จ่าย61บาทนี่ถูกแล้วนะครับเลือกออปชั่นถูกนะฮะเดินทาง3ต่อเนี่ยแต่กว่าจะถึงบ้านก็2 ทุ่มนะฮะ เพราะว่า มันไม่รีบครับขากลับมันก็ต้องเน้นประหยัดตังค์มันมีเงินน้อยนะฮะแต่มันก็ช้าแล้วก็ควบคุมเวลายากนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางในกรุงเทพมหานครเนี่ยทั้งแพงและนานอย่างในกรณีตัวอย่างเนี่ยใช้ค่าใช้จ่าย168 บาทต่อวันหรือคิดเป็น 56% ของค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทนะพรรคแกนนำรัฐบาลสัญญาจะขึ้นนะฮะเป็น400เป็น425 บาทอะไรแต่ก็ไม่ทำเนี่ยฮะ ก็มันก็เลยเป็น 56% ของค่าแรงขั้นต่ำครับมันเยอะมากต่อให้คิดกับฐานเงินเดือน 15,000 บาทที่รัฐบาลสัญญาจะขึ้นเป็น 20,000 ก็ไม่ได้ขึ้นเนี่ยนะฮะเป็น 15,000 บาทอยู่เนี่ยทำงาน 20 วันก็ยังคิดเป็น 22.4% ของเงินเดือน เสียเวลาชีวิตอีก 3-4 ชั่วโมงต่อวันนะฮะเหนื่อยโฮกนะครับ คาดการเวลาก็ลำบากนะฮะฝนตกนี่ยิ่งซวยนะครับท่านประธานไหนจะหัวเปียกไหนจะรถติดไหนจะน้ำท่วม เนี่ยเหรอครับกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว แต่ทุกคนมีฝันได้นะครับ คนเงินเดือน 15,000 ก็มีฝันได้นะหากถูกหวยก็คงจะซื้อรถนะฮะเพราะว่าฝันว่าจะถึงวัยไม่เหนื่อยไม่ร้อนนะฮะขับรถประมาณ 22.7 กิโลเมตรเดินทาง 30 นาทีจ่ายค่าทางด่วนนะกรณีนี้ก็คือขึ้นศรีรัตน์แล้วต่อพระราม 9 อีกกลายเป็น 75 บาท หวังว่าชีวิตคงจะดีนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านประธานตื่นก่อนนะครับ ชีวิตจริงมันซื้อไม่ไหวครับ เลยต้องไป ลองยืมรถแม่มาใช้นะฮะ พอยืมมาใช้จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ขึ้นทางด่วนครับเพราะว่ามันแพงแล้วก็ใช้เวลาไม่ต่างกันมากนะฮะรถติดก็ติดจนชินนะครับแต่ช่วงนี้ดีหน่อยนะฮะเป็นพิษโควิดนะฮะทำให้มี work from home เด็กไม่ต้องไปโรงเรียนอะไรต่างๆก็ติดน้อยลงหน่อยแต่ก็ยังใช้เวลา 35-85 นาทีคิดเป็นค่าใช้จ่าย 79.19 บาทคือมันไม่ได้ดีเหมือนฝันนะครับ แต่มาลองเทียบดูนะฮะกรณีขับรถไม่ขึ้นทางด่วนกรณีขับรถขึ้นทางด่วนเทียบกับรถแท็กซี่เทียบกับ Grab ขึ้นกับระบบขนส่งสาธารณะ3ต่อ4ต่อเนี่ยเมื่อมาเทียบค่าใช้จ่ายกับเวลาเนี่ยในกรณีตัวอย่างเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าขับรถ มันคุ้มค่ากว่านะฮะ แล้วก็ในหลายๆกรณีมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีรถ แต่มันคือภาระอันหนักอึ้งนะฮะคนเงินเดือน 15,000 บาทเนี่ยคือต่อให้ มีเงินนะฮะที่จะไปดาวสูงๆถึง 25% นะฮะผ่อนนานๆถึง76 เดือนเนี่ยนะฮะก็ต้องจ่ายเดือนละ 6,256 บาทหรือคิดเป็น 42% ของเงินเดือน ค่าน้ำมันอีก 21% นะฮะหากขึ้นทางด่วนก็อีก 20% แล้วจะเอาอะไรกินครับ นี่ยังไม่นับรวมต้นทุนแฝงอื่นๆอีกมากนะฮะไหนจะต้องไปเปลี่ยนยางซื้อพรบซื้อประกันเช็คระยะซ่อมนู่นซ่อมนี่อีกสารพัดนะครับ และถ้าโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุพิการหรือเสียชีวิตก็ยิ่งหนักใหญ่ฮะ แต่ที่สำคัญคือหากทุกคนขับรถนะครับ รถก็ยิ่งติดนะครับ แล้วมันก็จะเกิด เรื่องของเศรษฐกิจนะฮะที่สูญเสียจาก opportunity loss นะฮะสังคมนะฮะพอรถติดก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับรวมถึงมลพิษอะไรต่างๆ PM 2.5 อะไรต่างๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความเลวร้ายมันมาเกิดจากรถติด เพราะฉะนั้นรัฐต้องอุดหนุนระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะฮะ แล้วนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราพรรคก้าวไกลเสนอเป็นนโยบายนะฮะ ขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนเสนอมาตั้งแต่ตอนเป็นพรรคอนาคตใหม่ เรายังสานต่อเจตนารมณ์และนโยบายนะครับขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนคำว่าขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนเนี่ยคือหากรัฐนะอุดหนุนไปที่ระบบขนส่งสาธารณะทำให้คุณภาพดีราคาถูกเข้าถึงง่ายเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ครับ จะมีรถไม่มีรถจะยากดีมีจนอย่างไรทุกคนมีสิทธิ์ใช้ และแน่นอนครับเมื่อคนส่วนหนึ่งที่เคยขับรถเนี่ยหันไปใช้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยทุกคนก็จะได้ประโยชน์เพราะคนที่จำเป็นต้องขับรถอยู่ถนนก็โล่งไปด้วย อันนี้ก็แนะนำคลิปนะฮะคลิปสั้นๆ 4.36 นาทีนะฮะไปดูคำอธิบายว่ารถติดเพราะอะไรและทำไมเราถึงออกมาเป็นนโยบายขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคน แต่การอุดหนุนระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยต้องคิดอย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อการอุดหนุนอย่างสมเหตุสมผลไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ มาดูกันนะครับว่าอุดหนุนแบบไหนสมเหตุสมผลกว่ากันนะผมเทียบให้ดู side by side เลยนะครับ ด้านซ้ายคือรถเมล์นะฮะเจ้าภาพหลักก็คือขสมก.ขึ้นกับกระทรวงคมนาคมด้านขวาคือรถไฟฟ้ายกมาแค่สายเดียวนะฮะสายสีม่วงก็ตั้ง 82,300 ล้านบาทเข้าไปแล้ว รถเมล์เนี่ยนะครับให้บริการประมาณ1ล้านคนต่อวันขณะที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยให้บริการอยู่ที่ 55,000 คนต่อวัน คืออันนี้ใช้ตัวเลขปี62นะฮะเพราะว่าปรับฐานไม่งั้นช่วงโควิดเนี่ยมันตัวเลขมันไม่ปกตินะฮะเอาตัวเลขปี62ที่อยู่ในสภาวะปกติมาเปรียบเทียบกัน1ล้านต่อ 55,000 คน รัฐใช้เงินอุดหนุนรถเมล์ไป 2,200 ล้านบาทขณะที่อุดหนุนรถไฟฟ้าสายเดียวนะครับ 2,900 ล้านบาท คิดเป็นค่าเฉลี่ยครับรัฐอุดหนุนรถเมล์อยู่ที่6บาทต่อคนต่อเที่ยวรถไฟฟ้าอยู่ที่147บาทต่อคนต่อเที่ยว6บาทกับ147บาทนะครับท่านประธาน เพราะว่ารถเมล์ถูกครับคันหนึ่งแค่ 3-10 ล้านบาทขณะที่รถไฟฟ้าเนี่ยกิโลเมตรละ 2,000 ถึง 9,000 ล้านบาทส่วนคุณประยุทธ์นะครับแทบไม่เหลียวแลรถเมล์นะฮะแต่ว่าอนุมัติไปแล้วให้รถไฟฟ้าที่สร้างกันเยอะๆเนี่ยฮะ 508,609 ล้านบาท ทั้งที่ฐานผู้ใช้ของรถเมล์คือผู้มีรายได้น้อยแต่ฐานผู้ใช้รถไฟฟ้าคือชนชั้นกลางระดับบน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดมากนะครับและควรอุดหนุนมากกว่ารถไฟฟ้าคือรถเมล์นะครับ ย้ำนะครับสิ่งที่ขาดมากและควรอุดหนุนมากกว่ารถไฟฟ้าคือรถเมล์ เราจึงเสนอทางแก้ครับ ทางแก้ในเรื่องของปัญหาค่าเดินทางแพงเนี่ย keyword หลักๆเลยคือ2คำนะฮะตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วม มาดูประเด็นแรกก่อนนะครับในส่วนของตั๋วร่วม ตั๋วร่วมแบบที่ก้าวไกลเสนอนะครับไม่ใช่สิ่งที่แค่รัฐบาลกำลังทำนะครับแตกต่างโดย2มิติที่สำคัญนะฮะสิ่งที่ก้าวไกลเสนอคือสายสีเขียวต้องร่วมครับ สายสีเขียวนี่คือแกนหลักที่ผ่าเมืองนะฮะถ้าสายสีเขียวไม่ร่วมเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ประเด็นที่2นะฮะสิ่งที่มาโฆษณาเอาหน้ากันที่เรียกว่า EMV นะฮะคือ Europay Master Visa Card เนี่ยคือใช้บัตรเครดิตหรือเดบิตอะไรต่างๆที่มีตา Visa Master อะไรไปแตะๆเนี่ยมันเป็นแค่อำนวยความสะดวกครับคุณูปการที่แท้จริงอยู่ที่ระบบ Account Based Ticketing แต่รัฐบาลก็ไม่ได้เคยบอกไม่เคยได้สัญญาไม่เคยบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับ นั่นก็คือสามารถเอาไปแตะได้นะฮะแตะเข้าแตะออกรถเมล์นะฮะแตะเข้าแตะออกสายสีเขียวแตะเข้าแตะออกสายสีน้ำเงินแล้วทุกอย่างรวมศูนย์มาที่ Central Clearing House เพื่อสามารถทำค่าโดยสารร่วมได้ในอนาคต เทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ต้องกล้าชนกับขาใหญ่ครับ หากสายสีเขียวไม่เข้าร่วมก็แทบจะไร้ประโยชน์ครับ ข้อเสนอที่2นะฮะในส่วนของค่าโดยสารร่วมนะฮะคือรถเมล์ร่วมรถไฟฟ้าไม่คิดค่าแรกเข้าซ้ำซ้อน รัฐบาลยังไม่เคยคิดจะทำนะฮะเพราะว่ามัวแต่หากินกับการสร้างรถไฟฟ้าอยู่ สิ่งที่ก้าวไกลเสนอก็คือค่าโดยสารร่วมอยู่ที่8ถึง45 บาทนะฮะ แน่นอนครับเราอยากให้ถูกกว่านั้นนะฮะแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่ไม่ใช่ใช้เงินอุดหนุนมากเกินไปด้วยสัญญาข้อผูกมัดอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่า8ถึง25 8ถึง45 บาทเหมาะสมโดยแบ่งเป็นระบบรถเมล์ครับถ้าใช้รถเมล์อย่างเดียวเนี่ยจะคิด8ถึง25 บาทคือค่าแรกเข้า8บาทบวกค่าระยะทาง1บาทต่อกิโลเมตรสูงสุดไม่เกิน25บาท รถไฟฟ้านะฮะถ้าใช้รถไฟฟ้าอย่างเดียว11ถึง45บาทค่าแรกเข้า15บาทระยะทาง2บาทต่อกิโลเมตรสูงสุดไม่เกิน45บาท หากมีการข้ามสายแต่อยู่ในภายในระบบนะครับไม่ว่ารถเมล์หรือรถไฟฟ้าอย่างเช่นว่าขึ้นรถเมล์3ต่อหรือขึ้นรถไฟฟ้า3สายอย่างเงี้ยนะฮะให้ยกเว้นค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนครับ หากข้ามระบบนะฮะคือท่านจะใช้รถเมล์แล้วมาต่อรถไฟฟ้าแล้วไปต่อรถเมล์หรือรถไฟฟ้าไปต่อรถเมล์ยังไงก็ได้ข้ามระบบกันและกันเนี่ยให้ยกเว้นค่าแรกเข้ารถเมล์ครับคิดแค่ค่าระยะทางแล้วก็สูงสุดกำหนดไว้ไม่เกิน45บาทครับ ราคาแบบนี้เป็นไปได้จริงอยู่บนพื้นฐานของ ราคาที่จ่ายจริงนะครับ แล้วก็ใช้เงินอุดหนุนไม่ได้เยอะมากนะฮะ งั้นย้อนกลับมาดูตัวอย่างกันนะครับในตัวอย่างเจ้าหน้าที่สภาที่ผมยกให้ดูกับค่าโดยสารร่วมที่พรรคก้าวไกลเสนอนะฮะ ขาไปนะครับเดิมจ่าย9บาทนะฮะบวก44บาทบวก24บาทแล้วบวก30บาทนะฮะ หากค่าโดยสารร่วมทำเสร็จนะฮะในตอนต้นเนี่ย รถเมล์ยังไม่ได้ถูกปรับปรุงนะฮะก็ยังคนก็ยังใช้ ท่อนนี้เป็นรถสองแถวอยู่9บาทนะฮะแต่ส่วนที่สำคัญก็คือส่วนที่รัฐดูแลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกทมหรือกระทรวงคมนาคมดูแลเนี่ยนะฮะท่อนแรกสายสีเขียวท่อนที่2สายสีน้ำเงิน แล้วต่อด้วยรถเมล์ได้ครับเพราะทุกวันนี้ก็มีรถเมล์อยู่แล้วฮะ จากอ่อนนุชนะฮะมาถึงสภาก็จะเหลือ45บาทรวมกับอีก9บาทที่จ่ายค่า2แถวก็จะเป็น54บาททันทีนะครับ และในอนาคตนะฮะด้วยระบบนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการอุดหนุนรถเมล์ที่มากขึ้นไม่ใช่เอาไปผลาญแต่การสร้างรถไฟฟ้าแล้วไปหากินกันนะฮะก็จะเหลือ เงินสำหรับไปพัฒนาโครงข่ายเมื่อพัฒนาโครงข่ายรถเมล์ซึ่งใช้เงินไม่ได้เยอะนะฮะก็จะเหลือ45บาทจากบ้านไปสภาไม่ใช่แค่จากสถานีรถไฟฟ้าไปอีกสถานีหนึ่งขากลับคล้ายๆกันนะครับจาก61บาทนะฮะเหลือ54บาททันทีและเมื่อปรับปรุงระบบรถเมล์สำเร็จนะฮะก็จะเหลือ45บาท อย่างเงี้ยฮะสมเหตุสมผลทำได้จริงไม่ได้ใช้เงินอุดหนุนมากเกินไป อยากให้ถูกกว่านั้นอีกครับอยากให้ถูกกว่านั้นทำได้ครับ แต่ต้องใช้เงินมากขึ้นนะฮะ แน่นอนครับผมเสียดายมากเลยกับค่าแกล้งโง่ที่รัฐบาลนี้เป็นคนทำนะฮะกับสัญญาสัมปทานทางด่วนคือเจรจายอมความกันเนี่ยยกเลิกข้อพิพาทนะฮะเพื่อแลกกับการขยายสัญญาสัมปทานอีก15ปี8เดือนคือรัฐเนี่ยสูญเสียรายได้เก็บมาจากประชาชนผู้ใช้ทางเนี่ยนะแทนที่จะไปพัฒนาระบบขนส่งนะฮะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยเอาไปเทให้ทุนใหญ่ครับ ทุนใหญ่ได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะฮะ 166,204 ล้านบาทหรือคิดเป็น NPV 80,000 กว่าล้านบาทอันนี้ผมให้รายละเอียดไปดูนะครับเคยอภิปรายเรื่องนี้ไปไว้แล้วนะฮะซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงนะฮะแต่รัฐบาลก็ จ่ายค่าแกล้งโง่ไปเพื่อยอมความมันมีที่ไหนครับต้องสู้คดีกันให้เสร็จก่อนครับ แล้วค่าโดยสารร่วมเนี่ยถ้าเราไม่เสียก้อนนั้นนะฮะก็จะถูกลงได้อีกครับเพราะว่าสามารถขยายโครงข่ายรถเมล์ทำ feeder นะฮะรวมถึงปรับปรุงจุดเชื่อมต่อนะฮะไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วหัวเปียกครับอย่างไอ้ตรงหมอชิดจตุจักรเงี้ยฝนตกนี่หัวเปียกนะครับขนาดสถานีใหญ่สำคัญอย่างนั้นเนี่ย รถเมล์ฟรีสำหรับผู้มีรายได้น้อยถ้าจะทำก็ทำได้ครับ ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสำคัญนะฮะต้องดูแลลดความเหลื่อมล้ำครับแต่เนี่ยฮะเสียดายค่าแกล้งโง่ และที่กำลังจะเสียครับก็คือสัมปทานสายสีเขียว ที่กำลังจะเสียแบบไม่ชอบธรรมครับ เรื่องนี้ผมและพรรคก้าวไกลคัดค้านมาตั้งแต่ปี 62 บอกให้ไปเจรจาใหม่อย่างโปร่งใสแต่ไม่ทำ และเนี่ยจะชักเข้าชักออกครม.เนี่ยครับจะอนุมัติกันอยู่เนี่ย คือต้นตอของปัญหาคือใช้ระบบใหญ่ลากออกไปยาวเกินจำเป็นคือคุณใช้ระบบที่ความจุ 50,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางแต่จะมีคนใช้ไม่รู้ 50,000 คนต่อวันนี่จะมีหรือเปล่าใน2ทิศทางเนี่ย ส่วนต่อขยาย1ก็รู้อยู่แล้วว่ากทมอุดหนุนไม่ไหวแต่ไปทำส่วนต่อขยาย2นะฮะกทมก็จะอุดหนุนไม่ไหวแน่ๆครับ แล้วก็ใช้มาตรา44ไปมุบมิบเจรจากันออกไม่กี่วันหลังการเลือกตั้งนะฮะ ออกมาตรา44ตอน11เมษายน62 เลือกตั้ง 24 มีนา 62 นะครับ ช่วงนั้นเป็นรัฐบาลรักษาการด้วยนะครับยังออกมาตรา 44 มาเนี่ยสัมปทานเดิมก็ยังเหลือนะฮะณปัจจุบันก็ยังเหลืออีก7ปีแต่เนี่ยจะขยายจะเข้าครม.กันเนี่ยขยายอีก30ปี ถามง่ายๆครับทำไมเป็น65บาท ก็แพงนะครับแล้วก็ชี้แจงไม่ได้ด้วยครับ มันไม่ใช่เจรจาซื้อหมูซื้อไก่ในตลาดนะต้องเอารายละเอียดมาดูกันว่า assumption คืออะไร แต่เนี่ยฮะผมเคยอภิปรายไปแล้วเมื่อการไม่ไว้วางใจเมื่อคราวที่แล้วอยากให้ไปดูกันนะฮะไปเสิร์ชว่าปั้นตัวเลขปั่นโครงการมาเพื่อปันผลประโยชน์ข้อเท็จจริงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยร่างสัญญาเป็นร่างสัญญาเดิมซึ่งเราไม่เห็นด้วยแน่นอนกำไรจากท่อนไข่แดงนะฮะที่จะหมดสัมปทานปี72เนี่ยปีเท่าไหร่อะไรอะไรก็ไม่เปิดเผยครับรวมถึงรายละเอียดรายได้ต่อปีค่าใช้จ่ายแต่ละปีเป็นอย่างไรไม่เปิดเผยครับ ข้อความมันกระจ่างนะฮะว่าทำไมไม่เปิดเผยเนี่ยผมทราบจากการเอาพรบร่วมทุนกับคำสั่งคสช.มาเทียบกัน side by side อ่ะ ข้อความที่มันหายไปก็คือมาตรา6วงเล็บ5คือเรื่องของความโปร่งใสและตรวจสอบได้มันหายไปกับมาตรา44ครับ แล้วท่านประธานจะให้ผมเชื่อใจคสช.โดยไม่ต้องตรวจสอบรายละเอียดจริงๆเหรอครับ เพราะฉะนั้นเลิกปะผูกปัญหาเลิกเจรจาเป็นท่อนๆผลักดันตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างเป็นระบบ